ค่ะวันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกากหมูกันนะคะ ก็ มีมันหมูแข็งนะคะ ซื้อมาจากเบทาโกโลนึงนะคะ ใครจะเอาปริมาณเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ไม่มีปริมาณตายตัวนะคะ เรามีกากหมูน้อยเราก็ทำน้อยนะคะ ปรุงรสเอาตามที่เราชอบนะคะ หมูแข็งนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็มาเจียว จะแนะนำให้เจียวน้ำมันกากหมูตอนเช้านะคะ จะได้น้ำมันที่ออกมาใสนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่จะใส่ในน้ำพริกกากหมูนะคะ ไม่กี่อย่างนะคะ แม่ขุนทองก็จะมีพริกแห้งนะคะ กุ้งแห้ง ก็ หัวหอมแดงซอยนะคะ แล้วก็มี กระเทียมจีนจะเอาพวกนี้ไปตากแดดนะคะ ฆ่าเชื้อนิดนึง แล้วก็ให้มันแห้งหมาดๆนะคะ ก่อนที่จะมาทอดจะได้กรอบนิดนึงนะคะ นี่ก็มาถึงขั้นตอนของการเจียวมันหมูนะคะ ตัวนี้ก็เกือบจะได้ที่แล้ว นะคะ แม่ขุนทองก็จะมีเทคนิคนะคะ ก่อนที่เราจะใส่มันหมูนะคะ ลงไปเจียวก็จะใส่น้ำมันไปหน่อยนึงนะคะ สักประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะเนาะลงไปแล้วก็ใส่ มันหมูแข็งลงไปนะคะ ก่อนที่จะเจียวนะคะ มันจากมันหมูออกมานะคะ ขับน้ำมันออกมานะคะ ตัวนี้ ก็จะได้ กากหมูที่เจียวแล้วก็กรอบ ค่ะ กากหมูก็เจียวได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ขุนทองจะช้อนขึ้นมานะคะ สะเด็ดน้ำมันใส่ตะแกรงไว้นะคะ นี่นะคะ จะร้อนนิดนึงนะคะ ต้องระวัง จะทอดกระเทียมต่อนะคะ เอาลงไปเลยนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ กระเทียมกับหอมแดงเอาลงไปด้วยกันได้เลยนะคะ ค่ะ ก็ได้ที่แล้วนะคะ พอน้ำมันมันนิ่งแล้วนะคะ ไม่เป็นฟองแล้ว เราก็ช้อนขึ้นมานะคะ หอมกับกระเทียมนะคะ หรือใครสะดวกที่จะใส่ทีละอย่างนะคะ เพราะว่ามันก็ แล้วแต่เรานะคะ ปานีตนิดนึงนะคะ ก็ใส่กระเทียมไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเจียวหอมทีหลังก็ได้หมดนะคะ พอใส่แล้วต้องรีบเอาขึ้นเลยนะคะ พริกมันสุกไวนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ พริกกุ้งแห้งใส่เป็นตัวก็ได้ บังเอิญมีนิดเดียวแม่ขุนทองเลยอยากจะโขกนิดนึงนะคะ ใส่กุ้งแห้งลงไปเลยนะคะ ปิดเตาเลยนะคะ เดี๋ยวพริกกับกุ้งแห้งนะคะ เราก็โขกด้วยกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาโขลกกุ้งแห้งนะคะโขลกพริกกัน นะคะเอาทีละน้อยนะคะ ครกมันเล็กนะคะ ค่ะเราก็ได้เครื่องน้ำพริกกากหมูมาครบแล้วนะคะ จะมี หอมกับกระเทียมนะคะหัวหอมแดงกับกระเทียมที่เราเจียวไว้นะคะ มีพริกแห้งแล้วก็ กุ้งนะคะที่เราโขลกไว้ ก็มีกากหมูนะคะที่เราเจียวไว้ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะใครไม่ชอบน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่นะคะแล้วก็ผงปรุงรสแค่นั้นเองนะคะมีนิดหน่อยเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบร่างกัน กระทะใบเดิมนะคะก็จะมีน้ำมันหลงเหลืออยู่ประมาณสัก1ช้อนชานะคะ ก็ใส่กากหมูลงไปเลยค่ะ ใส่ ค่ะค่อยๆคลุกรวมกัน ก็เดี๋ยวจะใส่พริกลงไปเลยนะคะ ที่เราโขลกไว้เนาะ ง่ายๆนะคะก็คือเราก็มาคั่วอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้มันแห้งนิดนึง นี้นะคะ เป็นสูตรบ้านๆนะคะเครื่องอาจจะไม่ครบนะคะเราก็ ทำไว้คลุกข้าวทานเนาะ เวลาฝนตก หรือเราไม่มีอะไรทานนะคะกับไข่เจียวก็ไข่เจียวไข่ต้มอะไรก็อร่อยดีนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ใส่ผงปรุงรสไปนะคะ ใครไม่ชอบผงปรุงรสนะคะก็ใส่เกลือไปแทนนะคะนิดหน่อย แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วเนาะ เราก็ชิมรสดูนะคะตามที่เราถูกใจ คลุกให้มันเข้ากัน นะคะใครไม่มีกากหมูนะคะไม่มีมันหมูก็ใช้เป็นเบคอนอะไรก็ได้นะคะ มันสามารถที่จะ adapt นะคะ apply ไปทำเป็นตัวอื่นได้นะคะ แล้วแต่เราจะ คิดสร้างสรรค์ของเราเองนะคะบางที ก็เป็นหมูทอดนะคะน้ำพริกหมูทอดเลยได้หมดนะคะ น้ำพริกเบคอน น้ำพริกแฮมอะไรนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ น้ำพริกกากหมูของเราก็เรียบร้อยแล้วนะ พอปล่อยให้เย็นตัวนะคะ เราก็ใส่ Tupperware ไว้นะคะ หรือกระปุกที่มีฝาปิดไว้นะคะ ก็จะได้คงความกรอบนะคะ แต่ยังไงก็รอให้มันเย็นตัวก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ